ที่นี่นะคะ อันแม่นอกไส้วางแผนให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอืม
บอก
ว่าจะให้ขายอะไร
<laughs>
อ
ขายื
ม
ขายครับ
ค่ะ
เนาะ
เออ ขายนาทง <laughs> สภาพพี่เบกกี้ มันค่ะ มันมีลูกค้าบ่ซื้อบ่เขาชอบของแปลกเหรอทุกวันเนี้ย <coughs> นะ บอกว่า อัน ถ้าถ้ามีตังก็ทำเป็นห้องเช่าห้องพัก อันไว้ให้อันพวกนักศึกษาพวกอะไร อีปอบฝรั่งเศสเศษฝรั่ง แถวนั้นมันไม่ได้ใกล้กับสถานศึกษาจ้า
อืม
อืม แถวนั้นบ่ได้ใกล้สถานศึกษากูสิเว้าให้ฟัง มึงไปหาซื้อที่มึงก็ซื้อที่อันคันอยากเฮ็ดค้าขายน่ะ มึงทำไมไม่ไปซื้อที่ที่มันอยู่ใกล้สถานศึกษา อืม หรือมอหรืออะไรอย่างนี้
ทำไมเนี่ย
อันนี้มันอยู่ตะนอกเมืองชานเมืองพี่จ้าบ่ได้มีอย่างเลยจ้า เออ
เขาก็ไม่เช่าเลยเนาะ
อืมกันว่าสิเฮ็ดหอพักเฮ็ดอีหยังค้าขายพวกเนี้ยอืมถ้าคิดตั้งแต่แรกนะ
อืม
อืม ที่กี่ไร่เนาะที่สองงานโมเมนต์บ่ <laughs> ที่เท่าไหร่วะฮอดไร่อยู่บ่วะ
โม่ดอก
บ่ฮอด เออ
บางบางงานนี่มา
เออ พี่ปีนี้พี่ให้สองเท่าสี่หมื่นก็
อืม อะไรนะ กล้าบ่
เออก็
ตั้ม
<laughs> บ่เออ
อืม
นะเว้าปะแมนบ่ไปขอมันก็ให้เลยบ่
มอง
<laughs> จังนะมันง่ายกว่านั้นบ่เฮ้ย <laughs>
ไหน เงินไม่น่าไม่น่า
กะ กะนี่อีอยู่บ่ให้ซี <laughs> พี่มีดมันว่าให้สองเท่า
โอ้
เออใช่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อค่ะพี่บุตรีอืมนะ เห็นไหมมันทำอะไรสำเร็จไหม
เขาบ่ได้เห็นแก่เงิน
มีแต่ตำหนิบักไหล ว่าทำนู่นทำนี่ไม่สำเร็จ
เนาะ
มึงไปวิจารณ์ลูกมึงสิ
อืม
เออ มึงเฮ็ดหยังได้แน่ นอกจากนั่งรอรับบริจาคและขอทาน ที่ได้มีทุกวันนี้น่ะ
อืม
เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมกูถามก่อน อือไปหาติไปหานะไปไม่รอดอย่างนั้นทำอย่างนั่นก็ไม่นี่ ไปเบิ่งลูกมึงก่อน อืมนะ
อืม
เดี๋ยว ถ้าเปิดร้าน ถ้าเปิดร้านขายของ กูให้สามเดือน
อืม
<laughs>
นะ
กูให้เวลาสามเดือน ไปตำนี้ใส่ทีนะเขาเฮ็ดร้านก๋วยตกก๋วยเตี๋ยวแล้วเฮ็ดกาแฟว่าจังสันจังสิเดี๋ยวให้ลูกมึงทำดูก่อนนะ แล้วมึงมาจับเวลาเลย นะ ว่ามันจะรอดไหมเออ เออ ใช่ไหมพี่อัมภัย อืม
มีแต่โครงการนั่นแหละแต่ทำไม่ได้หรอ
คืออันคนที่ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องอาชีพการงานนี้ก็คือเศษฝรั่งนี่แหละนะ แล้วกูถามมึงก่อนว่า มึงมีอาชีพอะไร มึงทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากนั่งต่อว่าหรือด่าคนทำคอนเทนต์หากินกับ YouTube นี่ กูถามมึงก่อน อืม เออสามเดือนให้สามเดือนเลย เออ ให้เวลาห้าเดือนเลยให้เออห้าเดือนก็ได้เจเล็ก
อืม
<laughs> อืมมันสิขายอย่างถามก่อน ขายเห็นว่าขายหมูปิ้งบ่
เอาตอนนั้นก็โครงการว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวน้ำดำดิ
เออ ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำดำ
<laughs> ตาย
<laughs> อ่านอ่านมีให้ทุนขายของเออนั่นแหละก็ให้ทุนมาพอหมดทุนแล้วก็หยุดไงหยุดกิจการไงพี่พี่มิตรอืม
ว่าเห็น
มันจะต้องมีอยู่แล้ว
บอบอ
อันดับแรกก็คือทุนในการสร้างร้านก่อนเลยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำดำน้ำก๋วยเตี๋ยวกระดำก้นกระดำมันว่า
เออ
โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง
อาทิตย์เดียวพอหนูเห็นไหมในเรื่องของอ่าในเรื่องของการอ่า
เออ
ตั้งศาลมันก็มีคนให้ทุนมา
อืม
ถ้าเอาจริงๆนะถ้าไม่มีใครสนับสนุนมามันจะตั้งไหมไม่อืมการขายของนี่เหมือนกันย่อมย่อมมีคนสนับสนุนมาอยู่แล้วอืม อืม <coughs> ย่อมมีคนสนับสนุนมาอยู่แล้วนะพอได้มาหนึ่งคือคนที่จะสนับสนุนในเรื่องของการให้ขาค้าขายหรือว่ามีมีหน้าร้านนะอืมมันจะต้องสนับสนุนตั้งแต่หน้าละตั้งแต่ร้านเลยแหละการก่อสร้างร้านเลยเพราะมันไม่มีอะไรเลยไงเออแล้วก็สองก็คือทุนในการค้าขายอีกได้แบบนี้มันสิเมิดเท่าใดละบัดนี้อืม
อืม
<laughs> ผู้ใดผู้ใดที่สนับสนุนต้องคิดดูนะ
อืม
แล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ได้อะไรคืนมากับการลงทุนนี้ไหมอืม คนอื่นที่เคยลงทุนแบบนี้มาได้แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจนะคุณจะบอกให้เลยเออนะได้แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจได้แต่การเอ่อใส่ร้ายป้ายสีได้แต่การด่าทอ เออได้แต่เอ่อพฤติกรรมที่เนรคุณตอบคืนตอบสนองคืนอืมนะใครที่จะลงทุนนะคิดดีๆนะเออ นะอืม บอกขายใส่ห่ออย่างเดียวเออนั่นล่ะ
อืม
หาโปรเจกต์หาโปรเจกต์อย่างเดียวจ้านะ ค่ะนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการการขออ่ะมันก็ขอขอกันหมดนั่นแหละเออพูดถึงอ่ะนะอืมในเรื่องของวงการของการทำ YouTube อ่ะ แต่อืมฝ่ายทางนี้เขาไม่ได้ประพฤติเนรคุณค่ะ ในการขอและมี เอฟ ซี สนับสนุนมันก็มีทั้งสองฝ่ายนะเออจะพูดเลยอันนี้นะ แต่ ทางนี้เขาไม่เคยเอา ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้สนับสนุนมาด่าทอมาใส่ร้ายใส่ใครเออมา วิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามาพูดต่อรองนู่นนี่นั่น อืม แต่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งได้มาจากการสนับสนุนเหมือนกัน แต่มาพูดทำนอง แบบยังไงล่ะบ่ได้ขอจังสี่แหมหรือว่าให้มาเองจังสี่นะแหม
อืม
เออ อืม เขามีเงินสามสิบสี่สิบล้านยังมีคนลงทุนให้อีกเหรอ อืม <coughs> ค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ อืม นะ อยากรู้จัง เอาหมาของมันไปด้วยไหม เอฟ ซี รักหมา แล้วอยากย้ายบ้านมัน อ๋อ นะคะ เจเล็ก นี่เรารอติดตาม อืม เออ บริษัทยางกับท่านหลอดในทุนเปิดนี้ก่อน เปิดนี้ก่อนแล้ว เงินลงทุนหลายเนาะ ใส่เงินลงทุนหลาย เออ ลงทุนไม่รู้ว่าจะได้คืนเท่าไหร่ไง อืม ไม่รู้ว่าจะได้คืนเท่าไหร่ไง เออ เอาออกมาใช้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้โดนเพ่งเล็งอยู่ เออ เงินสามสี่สิบล้านก็ฝังดินไว้ก่อน อืม <coughs> ครีมยังขอผ้าอนามัยก็สิขอบ่ขอติเดี๋ยวขอหมดกว่านั้นแล้วเนาะ อืม กาแฟซองก็ยังขอเนาะ เอาจริงๆอ่ะ คนในวงการ YouTube อ่ะมันก็ขอกันหมดแหละ อยู่ที่ว่าให้ให้ให้มาแล้วอ่ะคุณจะเห็นคุณค่าไหมใช่ไหมอืม นะ หรือว่าสำนึกในในบุญคุณเขาไหม เออแม่นบออันนี้บ่ได้เถียงได้ว่าฝั่งนี้ก็มีการขอเหมือนกัน อืม มีการขอมีการเอ่อสนับสนุนมาเหมือนกัน อืม แต่เขาก็ไม่ได้มีใครมาประพฤติเนรคุณเหมือนมันนะ เออ ไม่ได้มีใครมานั่งด่าคนให้ หรือว่าคนอ่ะ สนับสนุน เออ กับโปรเจกต์นู่นนี่นั่นเหมือนมันนะ เออ ใส่ความใส่ร้ายเขาอีกไปอีกค่ะ อืมแม่นบอ <laughs>